เดี๋ยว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  เอาใบไหนดี อืม ทุกยังไงดีวะเนี่ย สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะ มาเลือกชื่อรายการ คือถ้าทุกคนเห็นนะเรามีทำอาหารลงช่องไปสองคลิป ก็มีคลิปพุดดิ้งมะม่วงกับ เอ่อสปาเกตตี้ซอสครีมวัฟเฟิล ซึ่งเราอะอยากได้ชื่อรายการ ฉะนั้น เราก็เลยตั้งโพลใน ไอ จี ว่า ช่วยตั้งชื่อรายการให้หน่อย นี้เราก็จะมา เลือกจากโพลใน ไอ จี แล้วก็มีที่ไปถามเพื่อนตามกลุ่มด้วยว่าแบบชอบชื่อไหน แล้วเราก็จะมาทำอาหารไปด้วย และอาหารที่เราจะทำในวันนี้ก็คืออาหารที่ทำยากมากๆ อืม อืม คนคือมันนั่งยากมากตอนนี้เพราะว่า โซฟาใช่ไหม แล้วคือถ้าเราจะถ่ายมุมเนี้ย มุมที่มีโต๊ะเนี่ย ก็คือแสงก็ไม่ได้ โอเคเราจะมาทำอาหารกันดีกว่า อืม ฉีกไม่ออก ฉีกไม่ออก เนี่ยได้ ลูกดีป่าวะ อึช เห็นนะคลิปล่าสุดถ้าดูไปแล้วอ่ะ มันจะมี part สองต่อ ซึ่ง เรายังไม่ได้ตัดเพราะว่าเราจะเอาไปลงวันจันทร์นะจ๊ะ เราว่าเราอ่ะจะลงคลิปอย่างน้อยอาทิตย์ละวัน เดี๋ยวเราจะทำไปด้วยแล้วก็ดูไปด้วยนะจ๊ะว่ามันเริ่มกัน เน็ตไม่โหลดอะ อาหารยากๆวันนี้ก็คือ มันจะตกปะวะ ครัวง่ายๆ ว้า อ้าว อืม อืม เสร็จละ <laughs> เสร็จแล้ว คนเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ชื่อแรกนะจ๊ะ อันนี้เป็นคนแรกที่ขึ้นมาเลยนะ จากคุณนิวตรอน ไม่อร่อยก็ต้องแดก ใช่ คอนเซ็ปต์รายการ อันที่สอง พุงจะแตก คนจะแดก ดอกทอง อ่ะ สาม อันที่สาม ครัวระเบิดตุ้มเป็นโกโก้ครันช์ ว้าว อืม แต่ละชื่อดีจังเลย ทุกคนดูตูด ดูตูดมันสิ อืม เลือกแก้วได้ดีสุดยอด มามา มาอันที่ สี่ป่ะ น่าจะใช่ ทำไม่เป็นแต่จะทำมีปัญหาป่ะ <laughs> อืม และสามชื่อนี้ได้ถูกรังสรรค์มาโดยคุณน้ำอิงนะคะ สุดยอดไปเลยเพื่อน ดูดิ ดูมันแต่ละคนมาตั้งชื่อมาให้ ชื่อที่ห้า ครัวนรก อืม ชื่อนี้นะคะ ถูกรังสรรค์โดยคุณไบเฟิร์น จากคลิปเอ่อการผจญภัยของดอลล่าร์ที่ไปหมู่บ้านควาย เมื่อเนิ่นนานมาแล้ว ชื่อที่ หกปะ ชื่อที่หก ครัวนรกกับเด็กหญิงสัญชนก ที่จริงชื่อนี้ดีนะ คล้องจองกัน อันนี้เราจะเก็บไว้เข้าไปใน list ชอบอันนี้ชอบ รังสรรค์โดยคุณปราม จากคลิปคลิปเดิมก็คือคลิปการผจญภัยของดอลล่าร์แล้วก็ไปโผล่คลิป คิดยังไงวะด้วยสอง
กันอยู่ค่ะ ถุย ถุย ถุย
คนเนี้ย ปะ โผล่ปะวะ ไอใบเฟิร์นเนี่ยโผล่คลิปคิดไงวะแต่ปาไม่รู้จำไม่ได้ ชื่อที่เจ็ด นึกไม่ออก <laughs> อร่อย โอ้ย ไลมอนเกนอร่อยมาก ชื่อให้ แปด แดกได้ไหมกับทอฟฟี่ ชื่อนี้ถูกรังสรรค์โดย ไอพลอย คนเดิมคนดี ที่ไม่ดี สรุปดีหรือไม่ดี เฮ้ย